สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ จัดพิธีบวงสรวงองค์พระพิฆเนศท่านเจ้าที่ตายายและพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพลเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ ด้วยทางศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ เปิดให้บริการครบ สิบ ปี ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด โดยจัดพิธีบวงสรวงองค์พระพิฆเนศวรท่านเจ้าที่ตายายและพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้า รูปเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยมีคุณพลพัฒน์ คัมภีราวัฒน์ผู้อำนวยการภาคศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์เป็นประธานในพิธี จุดธูปเทียนมงคลบูชาเทพยดาฟ้าดิน ณ บริเวณศาลพระพิฆเนศวร ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พราหมณ์เจ้าพิธีอัญเชิญเทวดาและอ่านโองการบวงสรวง พิธีเบิกแม่พระธรณีถวายเครื่องบวงสรวงเครื่องสักการะรำบวงสรวงพิธีผูกผ้าแพรเจ็ดสี ประธานในพิธีนำอาตีไฟถวายองค์พระพิฆเนศวรโปรยข้าวตอกดอกไม้ จากนั้นเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยมีนายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปูเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์จุ๋มเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะพระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูปจากวัดพุทธภาวนารามเจริญพระพุทธมนต์ประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานร้านค้าศูนย์การค้าโรบินสันสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปูและแขกผู้มีเกียรติร่วมถวายภัตตาหารเพลถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์พระสงฆ์ให้ศีลกรวดน้ำรับพรประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลความสำเร็จแก่พนักงานร้านค้าเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ
อาสามิตติยามิติราสาหังเตสังเอโลไมเสนิจวาทโกโสไม จากาทลาเตติลตามมเสสาสิ
ปาณาติปาตา เว
ตัวจราวิชิตปัญญเลติเทวนา อิเมปุเรตุสังกัปปา จันโทปนะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพลพัฒน์คัมภีรวัฒน์นะครับ เป็นผู้จัดการเขต ของ โรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็ดูแล ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็น โอกาสที่ดีนะครับที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการนะครับ ฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับ เราเดินทางมาครบ สิบ ปีวันนี้นะครับ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้กิจกรรมของทางศูนย์การค้าเรานะครับ ช่วงเช้าเราก็มีพิธีบวงสรวงนะครับ ศาลพระภูมิแล้วก็ท่านพระพิฆเนศที่เป็น สิ่งสักการะบูชาประจำ ศูนย์การค้าเรานะครับ บริเวณชั้นหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นพิธีพราหมณ์นะครับ เสร็จจากนั้นนะครับก็มีการทำพิธีไหว้พระสงฆ์เก้ารูปนะครับ ถวายเพลนะครับ ในบริเวณชั้นสามของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นสิริมงคลให้กับทีมงานของ ศูนย์การค้าเราทุกท่านนะครับ ตลอดจนพนักงานทุกคนร้านค้าทุกคนที่ได้อยู่ใน ศูนย์การค้าไลฟ์สไตล์ สมุทรปราการแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ขอความเป็นสิริมงคลนี้นะครับ ช่วยดลบันดาลให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ได้ดำเนินการธุรกิจศูนย์การค้า แล้วก็ให้ผู้เช่าและลูกค้าทุกคนนะครับประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณด้วยครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย